ใช่สแตน สวัสดีครับ
สองดอก สวัสดีจ้า พี่น้องสาวแตนบ่าวต้นพาพี่น้องไปขุดจิโปมคืออยากกินจิโปมเนาะบ่าวต้นเนาะ
เลาะป่า ครับ
ลองไปรอหาขุดจิโปม แต่สาวแตนเห็นเห็ด
ใช้สแตนเห็ดปวก
บัว นั่นดี สองดอก
โอ้ใช้ดอกหนึ่ง
ที่เท่ากินดอก นี่ดอก เห็นปะพี่น้องเห็นปะ
หนึ่งดอก
พอดีเลย เพื่อได้จิโปมไปปนใส่
ดอกที่ก็มีบ่เอ้าเราเห็นดอกนี้พี่น้อง บอกเอาไว้ปนใช้จิโปม
โอ้โหแล้ว มันเป็นเห็ดบ่ต้น
ดอกนี้กับเท่าตัวนี้
แม่นเห็ดปวกบ่เท่า
แม่
แม่นอยู่ได้เนาะ
นี่ เติมกันไปเรื่อยๆ พ่อยังก็เอาเนาะพี่น้อง พ่อเห็ดก็เอาเห็ด แตนเห็ด สี่ดอก
โอ้ที่เท่าที่เดียวพี่น้อง
เท่าทิมแล้วบ่ ปนได้บ่น่ะ
โรดา ยัง
เอาขาได้ นี่มันช่องโดนเนาะ เท่าทิมแล้ว ดอกบอกใหญ่เนาะ
มันบวมหน้า
นี่สองดอกน้อย
แต่ดอก
ดอกนี้เด็ ล่มแล้ว
เริ่มแล้ว
<laughs> เอาไปปน นี่มันแข็งกว่าตัวนั้นบอกตัวนั้น ได้อยู่สี่ดอก
อันนี้
หัวเขาจะหักออกบ่ เอาออกจากหันบ่
มาต้นตำมันหัน
แล้วต้นยางมันสิบ่ ปอกดอกเดียวบ่
เหมือนเดิมแหละ
ปน
นี่เราเต้นพอหน่อไม้น้ำพี่น้อง
ทำไมหน่อย
จ้ะหน่อไม้ เบิดยามมันน่ะล่ะ แต่มันจะเป็นติงๆตอๆนะสแตน เห็นสแตนสีสับไปแกงเนาะ กับต้นนี้ดอหนึ่ง นี่ดอหนึ่ง
โอ้ยหน่อย จริงหน่อย ทำไมบ่ใหญ่ดอกยามนี่ เบิดยามแล้วเนาะ
เบิด แต่ว่า ของนิดหน่อยนี่แซ่บเท่าใด นี่ก็พอเก่งตัว
แกงเอาเจาะ
ไปเยอะนั่ง
แซ่บ
แซ่บกดๆ
แกงใส่จิโปมเนาะจิโปมยังพันได้อยู่พี่น้อง
ได้พอโตได้หน่อไม้ได้เห็ดแล้วนั่น
ขาดแต่จิโปมบัด
ไป จิโปมมันสิมีอยู่ในกันแทง
ก็ขอจิโปมละพี่น้อง กำลังขดใหม่ๆ
นะพี่น้อง
เป็นโคตรดีโหมัน ต้องไม่หลายบ่ถ้าได้ผล
ที่ดินพุ่งเขาตาเด้อ
พูดถึงบ่แต่หัว หยังกัน ดอกเอื้องไหม
ได้ละ คือสู
คนละทาง เดี๋ยวดักลงหลุม คอยเด้อคอยเด้อ นี่พี่น้อง
ออกปีกอะ
ถึงซับบ่ ซับขาขาดบ่ <laughs> นี่พี่น้องหนึ่งแต้ม
ได้หนึ่งแต้มแล้ว มาพี่น้องมาขุดจิโปม บ่มีเห็ดบ่ ยังไง
เก็บ ขุดได้บ่นอกใกล้หักไม้แท้ หักไม้บักใหญ่พี่น้อง ต้นมะเข่ง
เรียบร้อยแล้ว
กังล่ะ
งามไหม
หางาไม้มาได้อีกพี่น้อง
งามไหมใหญ่ บ่ได้ซ้ำ จิโปมเพิ่งกระฉลาดที่กันแท้ มีบอกพี่น้อง ขุดแห้งบ่ได้มันสิทับ ถึงแล้ว
ยึกตัวแม่ป่ะน่ะ
นี่
ตัวเมียป่ะ
ตัวเมีย ตัวที่สองพี่น้อง เบิ่งสาวแต้มสิได้จากแต้มมื้อนี้
สองแต้ม ใช่พอแกงเส้นน้ำใหม่ป่ะ
<laughs> น้องใหม่ได้ น่ะ
ไม่ได้ซีป่ะ
กับเห็ด
เจ้าเห็ด ขาดจิตโปมพี่น้อง
น้องใหม่หาหนอทางไหน
ไม่หา
หา
หมุนปลาไปได้นี่พี่น้อง ตัวนี้สิได้บ่พี่น้องรุ่นกัน พลาดมาหลายตัวแล้ว
จะมีตัวหรือเปล่า นี่พี่น้องเห็นตัวมันแล้ว นี่
ชอบไงเลยตัวนี้
มดแดงกัดก่อย แกอิงติ้งเลยเพิ่นสิออกมาห้องเมื่อแรงเด้นี่ หักอันนี้นะมันจะไปกัดเห็ดข่อย
โอ้แม่บักไงเทิกบักไง แต้มสองบ่
สาม
แต้มสามแล้วพี่น้อง ได้พอ10แต้มบ่น้อง จะเป็นควายตัวแม่เด้อนี่ ควายตัวแม่เพิ่นจะบ่มีทางออกมา ถึงบ่
ห่วย
หักลูกค้า
<laughs> นับก็ไว้ก่อนเลยบ่ทันขุดถึงอยู่ ว่าสิบ่จูบเลยพี่น้อง
อย่าไปจกเด้อสแตน
มันเลิกแท้ ตัวแม่บ่
ตัวแม่มันเลิก
ตัวแม่มันสิเลิก ถึงแล้ว ตัวที่
สี่เอ้ากุ๊บกุ๊บ
<laughs> เสียสิได้ตัวหนึ่งพี่น้อง
ย่างออกมาทงนาแหละพี่น้อง
ออกจากอันนี้
ออกจากป่า
ป่า มาทงนา ตัวที่สี่
บักไง
มัน
ผมไว้เพิ่น
แล้วเพิ่นจะให้ไปกินน้ำเย็น ช่วงนี้เป็นหวัดอยู่กินน้ำเย็นบ่ได้
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ได้แกงชนะไหมบ่
พูดเขาก็สิโต มันออกบ่ มีสองทาง
มันแปลวมัน
ออกมาห้อง
เป็นฟังใหม่กับพี่น้อง ต่อพี่น้องเนาะฟังใหม่
ได้ยินเสียงฝนบ่
ปากมาห้องบึ้ม
มดกัด มันกัด
<laughs> ลุก
ไปไหน น่ะ
ลงบ่
ตัวที่
ห้า
ตัวงามเลย พี่น้อง แต่ตัว
เราจะออกมาห้องตัวนี้
แตนมาขุด
ปีกยาวหรอ
แตนมาขุดก่อน บ่ได้บ่ได้
อากาศยามแรง
เฮาบ่ขุดเพิ่นก็สิขุดก่อนเฮา มีควายคือมือ แต่มันสวยงาม
พี่น้องห้องนี้
เห็นบ่ล่ะ ถ้าขุดแห้งกับแม่นซับ ขุดค่อยๆกับแม่นเลิก
ตัวที่6บ่
จ้ะ ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่แต้ม6
เพราะว่าตัวแม่ปีกเพิ่นสิซ้ำนี่ ปีกเพิ่นสิสั้น
ปีกมันก็สิบ่เหลี่ยม
จ้ะถ้าตัวเทิกปีกเพิ่นสิยาว แหลมๆ ได้แล้ว ว้าพี่น้องได้ยินเสียง
ฟ้ากระห้อง
ฟ้าฮ้องบ่ โอ้มืดตื้อเลยค่ะส่องใจอีกเนาะ
แต้มที่7 7 7 7
ตัวผู้
มันอยู่บ่
แม่น
แม่
แม่วะ แม่ใหญ่อ้วนบ่
แม่ใหญ่ แม่7แต้มแล้วพี่น้อง
กี่ตัวกี่ตัวบ่
ก้อนเมฆขนาครับแท้
มันตกนี่
ลงแล้วพี่น้อง ไปเถิกตื่น ตื่น
แม่นบ่ แม่นอีหลี ถ้าปีก วิดหาง ตัวผู้
ตัวผู้ปีกมันจะเป็นสี
เนาะ
ตัวที่8แต้มที่9แล้วพี่น้อง ใกล้จะฮอด10แล้วพี่น้อง
10แต้ม
แต้มที่10มาแล้วพี่น้อง
ตัวเมียอีกแล้ว
มีหลายเด้อ
กี่ตัวให้เนาะ บ่ให้มันเห็น
แต้มที่เท่าไหร่เป็น
11
11ล่ะพี่น้อง ตัวเมียให้แน่
แต่ตัวอ้วนๆพี่น้อง กำลังมันๆ
แต้มที่12
บ่เลย พี่น้อง มันขนาดเลย
ตัวเมียแม่ไข่บ่น
ตัวใหญ่ๆแม่มัน เพราะว่าเขาที่มันนะเด้เขาที่เกี่ยว ก็เลยเป็นเขามัน ตัวมันก็สิมัน แล้วว่าสิเลิกอันนี้
ลงแล้วบ่ แต้มที่13
กระโดดปึ๊ด
เลิกเป็นตัวผู้
จุก มันจะพอแกงใส่หน่อไม้เขาแหละพี่น้อง นี่แหละเป็น
เมื่อยล่ะพี่น้องค่ำแล้ว ได้14แต้มบ่แต่
จ้า
โอ้ดอกกระเจี๊ยบกำลังงาม
มันจะต้ม จะมาเก็บไปตากแหกต้ม ของสเตน พี่น้อง ได้หน่อไม้ หาหนอ แล้วก็ จิโปม14ตัวแล้วก็เฮ็ด
พี่โปม เฮ็ดมุนดอกพี่น้อง พี่โปมกัดกินบ่ล่ะ
จิโปมกินเบิดล่ะ หา6ดอกพี่น้องพอดีสาวแตนสิเอา
พี่โปม 14
จิโปม14เฮ็ด4-5ดอกแล้วก็หน่อไม้ หาหนอ แล้วคาบอยู่หนอบ่ต้นเนาะ
ครับ
คลิปนี้สาวแตนกะหาหยังกับมันคือเก่าแหละ
พอได้อยู่ได้กินครับหาแถวบ้านเฮา
จ้า จ้าแถวบ้านเฮา สาวแตนก็ฝากคลิป หาจิโปม ใบซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ครับ
คลิปหน้าพอกันอีกนะจ้าสาวแตนก็ขอบคุณ FC สาวแตนทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะคะที่มารับชมคลิปสาวแตนกับบ่ต้นจ้าคลิปนี้สาวแตนก็กล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พบกันคลิปหน้าครับผม